สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน เคยสงสัยกันไหมครับว่า ชีวิตของนักเรียนนายสิบทหารบก หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า นสตเนี่ยเขาอยู่กันยังไง กินยังไง นอนยังไง แล้วฝึกอะไรบ้าง ตลอดหนึ่งปีครึ่งที่ต้องอยู่ในรั้วโรงเรียนนายสิบเนี่ย มันโหด มันฮา หรือมันเข้มข้นแค่ไหนกันแน่ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านดำดิ่งลงไปสำรวจโลกอีกใบของรั้วทหารครับ โลกที่อาจจะแตกต่างจากชีวิตประจำวันของคุณอย่างสิ้นเชิง โลกที่หล่อหลอมคนหนุ่มสาว ให้กลายเป็นกำลังสำคัญของชาติ ด้วยระยะเวลาเพียงปีครึ่งเท่านั้น คุณลองจินตนาการดูสิครับว่า เด็กหนุ่มที่เพิ่งก้าวขาออกมาจากรั้วบ้าน บางคนอาจจะยังไม่เคยห่างครอบครัวเลยด้วยซ้ำ ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนแปลกหน้าเป็นร้อยเป็นพันคน ภายใต้กฎระเบียบที่เคร่งครัด ตื่นเช้าก่อนไก่โห่ กินอาหารที่อาจจะไม่คุ้นเคย และต้องรับการฝึกที่ท้าทายทั้งร่างกายและจิตใจ อย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากการตัดสินใจครับ การตัดสินใจที่จะก้าวเข้ามาในเส้นทางนี้ ซึ่งหมายถึงการต้องละทิ้งความสบายส่วนตัว ละทิ้งอิสระที่เราเคยมีในฐานะพลเรือน เพื่อแลกมาด้วยเกียรติยศ ศักดิ์ศรี และหน้าที่อันสำคัญยิ่ง หลายคนอาจจะคิดว่ามันคือความกดดัน ความยากลำบาก หรือแม้แต่ความน่าเบื่อ แต่เชื่อไหมครับว่า ภายใต้ความโหดระเบียบที่เข้มงวดนั้น มันก็มีความมัน ความฮา และมิตรภาพที่แน่นแฟ้นซ่อนอยู่เสมอ ตลอดปีครึ่งนี้ นสตทุกคนจะได้เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่น เรียนรู้ที่จะอดทน เรียนรู้ที่จะเอาตัวรอด และที่สำคัญที่สุดคือ เรียนรู้ที่จะเป็นสุภาพบุรุษนักรบที่แท้จริงครับ ทุกเช้าที่เสียงแตรปลุกดังขึ้น คือการเริ่มต้นของวันใหม่ที่เต็มไปด้วยความท้าทาย ทั้งการฝึกภาควิชา การฝึกภาคสนาม กิจวัตรประจำวันที่ถูกกำหนดไว้ตายตัว และที่สำคัญคือการฝึกวินัยในทุกๆย่างก้าวของชีวิตครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การพูด การแต่งกาย หรือแม้แต่การกิน ทุกอย่างล้วนมีแบบแผนของมัน ซึ่งรายละเอียดของความเข้มงวดในแต่ละวันจะเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันในตอนต่อไปครับ รับรองว่าคุณผู้ฟังจะต้องทึ่งกับชีวิตที่ถูกจัดระเบียบอย่างเป็นระบบแบบนี้แน่นอนครับ จากตอนที่แล้วที่เราได้เกริ่นนำถึงโลกของนสตกันไปแล้วนะครับ มาในตอนนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปสัมผัสกับหนึ่งวันเต็มๆในชีวิตของนักเรียนนายสิบครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะตารางชีวิตของพวกเขาเนี่ยมันแน่นเอียดและตรงเวลาชนิดที่ว่านาฬิกาตายยังอายเลยทีเดียวครับ ทุกอย่างเริ่มต้นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางครับ ประมาณตีห้าครึ่ง เสียงแตรปลุกจะดังลั่นโรงนอน ปลุกเหล่านักเรียนนายสิบให้กระเด้งตัวขึ้นจากที่นอนทันทีคำว่างัวเงียไม่มีอยู่ในพจนานุกรมของที่นี่ครับ เพราะทันทีที่เสียงแตรดังขึ้น ทุกคนต้องตื่นพร้อมปฏิบัติภารกิจต่อไปทันที นั่นคือการจัดที่นอนให้เรียบร้อย ตึงเป๊ะ ชนิดที่ว่าเหรียญบาทกลิ้งได้ครับ ซึ่งงานนี้ต้องทำแข่งกับเวลาด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็การวิ่งออกกำลังกาย หรือที่เรียกกันว่าวิ่งพลาทิพย์ครับ หลายกิโลเมตรเลยทีเดียว เพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้ร่างกาย ในสภาพอากาศที่อาจจะยังมืดและเย็นยะเยือก และเมื่อกลับมาถึงโรงนอน ก็ต้องรีบอาบน้ำแต่งกายด้วยชุดฝึกที่สะอาด และเป็นระเบียบเรียบร้อย ก่อนที่ครูฝึกจะเข้ามาตรวจความพร้อมของแต่ละบุคคลครับ ใครที่ไม่เรียบร้อย ก็อาจจะมีบทลงโทษเล็กๆ น้อยๆ ให้ได้จดจำกันไปครับ สิ่งเหล่านี้เองที่หล่อหลอมให้พวกเขามีวินัยในตนเองอย่างเคร่งครัดครับ พอถึงเวลาเข้าแถวเคารพธงชาติ แล้วรับฟังโอวาทจากผู้บังคับบัญชา ก็ถึงเวลาที่ต้องเข้าสู่การเรียนการสอนภาควิชาครับ ซึ่งไม่ได้มีแค่เรื่องทางทหารเท่านั้นนะครับ แต่ยังครอบคลุมถึงวิชาสามัญต่างๆ ด้วย เพื่อให้พวกเขามีความรู้รอบด้าน ในห้องเรียนบรรยากาศจะจริงจังไม่แพ้การฝึกภาคสนามเลยครับ ทุกคนต้องตั้งใจเรียน จดบันทึก และตอบคำถามได้อย่างฉะฉาน เพราะทุกความรู้ที่ได้ไปนั้น คือพื้นฐานสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ในอนาคตครับ ตลอดทั้งวัน ตารางชีวิตจะถูกควบคุมอย่างเข้มงวด ตั้งแต่การเดินไปไหนมาไหนต้องเป็นระเบียบ การพูดจาที่ต้องมีหางเสียงเสมอ ไปจนถึงการเข้าห้องน้ำที่ต้องได้รับอนุญาต ฟังดูเหมือนจะไม่มีอิสระเลยใช่ไหมครับ แต่ในความเคร่งครัดนี้เอง พวกเขาจะได้เรียนรู้การใช้ชีวิตร่วมกัน การปรับตัวและการเคารพกฎระเบียบครับ และแน่นอนว่าไม่ใช่ทุกวันที่จะมีแต่ความจริงจัง บางช่วงเวลาของการพักผ่อนสั้นๆ หรือแม้แต่ในห้องเรียนที่เคร่งเครียด ก็ยังพอมีเรื่องราวสนุกๆ หรือวีรกรรมเล็กๆ น้อยๆ ให้ได้อมยิ้มกันบ้างครับ ซึ่งเรื่องราวความสนุกสนานและมิตรภาพของพวกเขาเนี่ยจะเข้มข้นขนาดไหนนั้น เรามาติดตามกันต่อในตอนหน้าครับ เมื่อพูดถึงชีวิตในรั้วโรงเรียนนายสิบแล้ว นอกจากเรื่องการฝึกวินัยที่เข้มข้นแล้ว อีกหนึ่งเรื่องราวที่ขาดไม่ได้เลย และเป็นความทรงจำที่ตราตรึงใจสำหรับนสตทุกคน นั่นก็คือเรื่องของอาหารการกินครับ หลังจากการฝึกภาควิชาที่หนักหน่วงมาตลอดครึ่งวันเช้า ท้องก็เริ่มร้องแล้วใช่ไหมครับ ถึงเวลาที่ทุกคนจะมารวมตัวกันที่โรงเลี้ยง ที่นี่ไม่ได้มีเมนูให้เลือกมากมายเหมือนฟู้ดคอร์ทในห้างนะครับ อาหารจะถูกจัดเตรียมไว้ให้พร้อมแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารไทยที่คุ้นเคยกันดี แต่อาจจะปรุงรสชาติแบบทหาร คือเน้นความรวดเร็วและสารอาหารครบถ้วนครับ เวลาในการกินก็จำกัดมากนะครับ ทุกคนต้องรีบกินให้ทันเวลาที่กำหนด เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจต่อไป บางคนอาจจะรู้สึกว่ารสชาติไม่ถูกปากในตอนแรกๆ แต่เชื่อไหมครับว่าเมื่ออยู่ไปนานๆ อาหารเหล่านี้กลับกลายเป็นรสชาติที่คุ้นเคย และเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำดีๆ ที่คิดถึงในภายหลังได้เลยนะครับ เพราะมันคือมื้ออาหารที่กินร่วมกับเพื่อนๆ กินไปบ่นไปแซวกันไปมา แม้จะเหนื่อย แต่ก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะครับ และหลังจากที่กินอิ่มหนำสำราญแล้ว ก็ถึงเวลาพักผ่อนสั้นๆ ก่อนการฝึกภาคบ่าย ช่วงเวลานี้เองที่โรงนอนจะกลายเป็นศูนย์รวมของความผ่อนคลายและเสียงหัวเราะครับ ลองจินตนาการดูสิครับ ห้องขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยเตียงสองชั้น เรียงรายกันเป็นระเบียบ มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กว่าร้อยชีวิต ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน แน่นอนครับว่าความเป็นส่วนตัวอาจจะหายากหน่อย แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือมิตรภาพที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้ครับ จากคนแปลกหน้าที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน กลับกลายมาเป็นเพื่อนสนิทที่พร้อมจะช่วยเหลือกันทุกเมื่อ เวลามีใครเจอปัญหาไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ เพื่อนๆในโรงนอนก็พร้อมจะยื่นมือเข้ามาช่วยครับ บางทีก็เป็นเรื่องเฮฮาบ้าๆบอๆ เช่นการแกล้งเพื่อน การอำครูฝึกแบบลับๆนะครับ หรือการเล่าเรื่องตลกให้กันฟังเพื่อคลายเครียด เสียงหัวเราะดังลั่นโรงนอน กลายเป็นยาขนานดีที่ช่วยให้พวกเขาลืมความเหนื่อยล้าไปได้ชั่วขณะครับ มิตรภาพที่ก่อร่างสร้างตัวขึ้นในรั้วโรงเรียนนายสิบนี้ มันคือความผูกพันที่พิเศษมากๆครับ เพราะทุกคนผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมาก ทั้งความลำบาก ความสำเร็จ ความผิดพลาด และความทรงจำมากมายที่ไม่มีวันลืมครับ ซึ่งมิตรภาพและเรื่องราวสนุกๆเหล่านี้เอง จะกลายเป็นพลังสำคัญในการก้าวผ่านการฝึกที่หนักหน่วงในด่านต่อไป ที่รอพวกเขาอยู่ในภาคสนามครับ ว่าการฝึกภาคสนามจะโหด มันฮาขนาดไหน ต้องติดตามกันต่อในตอนหน้าครับ จากความเฮฮาในโรงนอนที่เราได้เล่าไปในตอนที่แล้วนะครับ มาในตอนนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่โหมดจริงจังอีกครั้ง เพราะนี่คือหัวใจสำคัญของการเป็นนักรบครับ นั่นคือการฝึกภาคสนาม การฝึกภาคสนามเป็นเหมือนสนามรบจำลองที่ท้าทายทั้งร่างกายและจิตใจของนสตทุกคนให้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองครับ การฝึกนี้ไม่ได้เน้นแค่ความแข็งแกร่งทางกายภาพเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมถึงไหวพริบ การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า และที่สำคัญคือการทำงานเป็นทีมครับ ลองจินตนาการดูสิครับ การต้องแบกสัมภาระหนักอึ้ง เดินป่าฝ่าดง นอนกลางดินกินกลางทราย ท่ามกลางสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจ บางครั้งก็ต้องเผชิญกับแดดที่แผดเผา บางครั้งก็ต้องลุยฝนที่กระหน่ำลงมา หรือบางครั้งก็ต้องเจอความหนาวเย็นจนสะท้านไปถึงกระดูก ทุกย่างก้าวคือบททดสอบครับ การฝึกใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ตั้งแต่ปืนเล็กยาว ปืนกล ไปจนถึงการฝึกยุทธวิธีทางทหาร การซุ่มโจมตี การป้องกันตัว หรือแม้แต่การปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสนามรบ ทุกทักษะที่เรียนรู้ล้วนเป็นสิ่งจำเป็นต่อการเอาชีวิตรอด และปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จลุล่วงครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ในการฝึกภาคสนามที่ต้องเดินทางเป็นระยะทางไกลมากๆ ท่ามกลางป่าเขาที่รกทึบ อากาศก็ร้อนจัด น้ำดื่มก็เริ่มร่อยหรอ ร่างกายของทุกคนเริ่มอ่อนล้า แต่ก็ไม่มีใครปริปากบ่นเลยครับ เพราะทุกคนรู้ดีว่าหากมีใครคนใดคนหนึ่งล้มลง ก็จะส่งผลกระทบต่อทีมทั้งหมด ในสถานการณ์แบบนั้นเองที่เราจะได้เห็นมิตรภาพที่แท้จริง การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ใครที่เดินไม่ไหว เพื่อนก็ช่วยกันพยุงไป ใครที่สัมภาระหนักเกินไป เพื่อนก็ช่วยแบกให้ แม้จะเหนื่อยแค่ไหน ก็ยังคอยให้กำลังใจกันและกันเสมอครับ เสียงตะโกนให้กำลังใจ หรือแม้แต่การมองตากันเพียงครั้งเดียว ก็สื่อความหมายได้มากมายครับ การฝึกเหล่านี้ไม่ได้มีแค่ความโหดอย่างเดียวครับ แต่ยังมีความมันและเรื่องราวฮาๆเกิดขึ้นตลอดเวลา อย่างเช่น การพยายามแอบหลับยาม หรือการหาวิธีลักไก่เล็กๆ น้อยๆ ในการทำภารกิจบางอย่างที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ให้สำเร็จ ซึ่งทั้งหมดนี้เองที่ทำให้ชีวิตนสตเต็มไปด้วยสีสันและเรื่องราวที่ไม่ซ้ำครับ การก้าวผ่านการฝึกภาคสนามที่หนักหน่วงนี้ไปได้ คือก้าวสำคัญที่ทำให้พวกเขารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองอย่างที่สุดครับ และมันยังเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขาด้วยครับ การเปลี่ยนแปลงที่จะหล่อหลอมจิตใจให้แกร่งกล้าขึ้นไปอีกขั้น ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้น เรามาดูกันต่อในตอนหน้าครับ จากการฝึกภาคสนามที่แสนเข้มข้นที่เราได้พูดถึงไปในตอนที่แล้วนะครับ คุณผู้ฟังคงพอจะเห็นภาพแล้วว่า กว่าจะมาเป็นนักเรียนนายสิบที่แข็งแกร่งได้นั้น พวกเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้ความแข็งแกร่งทางกายภาพเลยครับ นั่นคือความแข็งแกร่งทางจิตใจ และการเติบโตที่เกิดขึ้นภายในครับ ชีวิตนสตตลอดหนึ่งปีครึ่งนี้ เป็นช่วงเวลาที่พวกเขาได้เรียนรู้ที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองในทุกๆด้าน จากเด็กหนุ่มที่อาจจะยังมีความเป็นพลเรือนเต็มตัว ยังมีความอิสระ ยังมีความตามใจตัวเองอยู่บ้าง พวกเขาถูกหล่อหลอมให้กลายเป็นผู้ใหญ่ที่มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ และมีจิตวิญญาณของความเป็นผู้นำครับ แน่นอนว่าระหว่างทางนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ หลายคนต้องเผชิญกับความคิดถึงบ้าน ความท้อแท้ ความกดดันจากการฝึกที่หนักหน่วง หรือแม้แต่ความรู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวแล้ว บางครั้งก็มีน้ำตาครับ เป็นน้ำตาที่เกิดจากความเหนื่อยล้า ความผิดหวัง หรือแม้แต่ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นท่ามกลางความยากลำบาก แต่สิ่งเหล่านี้เองครับ ที่ทำให้พวกเขาได้เรียนรู้ที่จะลุกขึ้นสู้ใหม่ในทุกๆ ครั้งที่ล้มลง ได้เรียนรู้ที่จะจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง ได้เรียนรู้ที่จะให้กำลังใจตัวเองและเพื่อนพ้อง อย่างที่ผมเคยเล่าไปนะครับ มิตรภาพในรั้วทหารมันเข้มข้นจริง ๆ เพื่อนๆ คืออีกหนึ่งกำลังสำคัญที่ช่วยให้พวกเขาผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้คำปรึกษา การแบ่งปันเรื่องราว หรือแม้แต่การอยู่เคียงข้างกันเงียบๆ มันก็ช่วยได้มากแล้วครับ นอกจากการพัฒนาด้านวินัยและจิตใจแล้ว พวกเขายังได้พัฒนาทักษะการเป็นผู้นำด้วยครับ ตั้งแต่การฝึกปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้าชุด การเป็นผู้ช่วยครูฝึก ไปจนถึงการรับผิดชอบงานต่างๆ ที่ได้รับมอบหมาย สิ่งเหล่านี้สอนให้พวกเขารู้จักตัดสินใจ แก้ไขปัญหา และนำพาผู้อื่นให้บรรลุเป้าหมายร่วมกันได้ครับ จากเด็กที่เคยคิดแต่เรื่องของตัวเอง กลายเป็นคนที่คิดถึงส่วนรวมมากขึ้น กลายเป็นคนที่พร้อมจะเสียสละเพื่อคนอื่น นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นในใจของพวกเขาครับ การเดินทางตลอดหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมานี้ มันไม่ใช่แค่การฝึกเพื่อเป็นทหารเท่านั้น แต่มันคือการฝึกเพื่อเป็นคนที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น มีคุณค่ามากขึ้น และพร้อมที่จะก้าวออกไปเผชิญโลกกว้าง ในฐานะนายสิบผู้ภาคภูมิครับ และในตอนต่อไปเราจะมาพูดถึงวันแห่งเกียรติยศที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือวันสำเร็จการศึกษาครับ ซึ่งจะเป็นบทสรุปที่ตราตรึงใจขนาดไหนนั้น ห้ามพลาดเลยนะครับ มาถึงตอนสุดท้ายของการเดินทางสำรวจชีวิตนสตกันแล้วนะครับ ตลอดหนึ่งปีครึ่งที่เราได้เล่าเรื่องราวความโหดมันฮาของพวกเขาไปนั้น ทุกเรื่องราวล้วนหล่อหลอมให้คนหนุ่มสาวเหล่านี้ เติบโตอย่างแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ และในวันนี้คือวันที่พวกเขาได้ก้าวมายืนอยู่บนจุดที่ภาคภูมิใจที่สุดครับ นั่นคือวันสำเร็จการศึกษา วันที่เสียงเพลงมาร์ชกระหึ่มไปทั่วทั้งบริเวณ วันที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและคราบน้ำตาแห่งความปลื้มปิติยินดี ทั้งจากตัวนักเรียนเอง จากครูฝึกที่เคี่ยวเข็นมาตลอด และที่สำคัญที่สุดคือจากพ่อแม่ผู้ปกครองที่มาเฝ้ารอวันนี้อย่างใจจดใจครับ ภาพของนักเรียนนายสิบในชุดเครื่องแบบที่สะอาดสะอ้าน ประดับยศนายสิบตรีบนบ่า คือภาพที่งดงามและตราตรึงใจครับ พวกเขาไม่ได้แค่รับปริญญาบัตร แต่ยังได้รับเกียรติยศและศักดิ์ศรีของความเป็นทหารเต็มตัวครับ การโยนหมวกในวันสำเร็จการศึกษา เป็นสัญลักษณ์ของการปลดปล่อยความเหนื่อยล้า ความกดดันที่แบกรับมาตลอด และเป็นการเริ่มต้นบทใหม่ในชีวิตของพวกเขาครับ บทใหม่ในฐานะนายสิบผู้พร้อมที่จะรับใช้ชาติ ไม่ใช่แค่การฝึกร่างกายเท่านั้นครับ แต่ชีวิตในโรงเรียนนายสิบยังสอนให้พวกเขารู้จักคุณค่าของคำว่าเพื่อน ความสามัคคี และการเสียสละ บทเรียนเหล่านี้ไม่ได้อยู่แค่ในตำรานะครับ แต่มันอยู่ในทุกห้วงเวลาที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ทุกหยาดเหงื่อที่ไหลรินบนสนามฝึก ทุกเสียงหัวเราะที่ดังก้องอยู่ในโรงนอน และทุกคำปลอบโยนที่มอบให้กันในยามท้อแท้ครับ พวกเขาได้เรียนรู้ที่จะก้าวข้ามความเห็นแก่ตัว เรียนรู้ที่จะมองเห็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง นั่นคือชาติและประชาชนครับ สิ่งที่นสตทุกคนได้รับจากหนึ่งปีครึ่งนี้ มันไม่ใช่แค่ความรู้ทางวิชาการ หรือทักษะทางทหารเท่านั้นครับ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิต การเปลี่ยนจากพลเรือนธรรมดา ให้เป็นนายทหารชั้นประทวนที่เปี่ยมด้วยระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ และจิตวิญญาณแห่งการเป็นผู้นำ วันนี้พวกเขาพร้อมแล้วที่จะออกไปปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานต่างๆ พร้อมแล้วที่จะนำความรู้ความสามารถที่สั่งสมมา ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติ ผมเชื่อว่าประสบการณ์ที่ได้จากรั้วโรงเรียนนายสิบนี้ จะเป็นรากฐานที่มั่นคงในการดำเนินชีวิต และเส้นทางอาชีพของพวกเขาต่อไปในอนาคต เป็นความทรงจำที่ไม่มีวันเลือนหาย และเป็นบทพิสูจน์ว่า หากเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคใด ๆ เราก็จะสามารถก้าวผ่านไปได้อย่างแน่นอนครับ